สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและคณะกรรมการปคม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมนางสาวอัยรินทร์ พันลิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมได้พิจารณาวาระสำคัญประกอบด้วยการจัดระดับประเทศไทยในการรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการปรับปรุงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติการปรับปรุงคำสั่งคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องจำนวนสองคณะพร้อมทั้งมอบหมายให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับและติดตามการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาข้อเสนอแนะตามรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปีคศสองพันยี่สิบห้าของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานำไปสู่การปฏิบัติและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การปฏิบัติรวมถึงรายงานผลการดำเนินงานต่อไป สอง มอบหมายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนการดำเนินงานและนำแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติฉบับปรับปรุงไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานและมอบหมายให้คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติดำเนินการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานต่อไปและให้รายงานคณะกรรมการปคม.ทราบด้วย สาม ให้กระทรวงการต่างประเทศศึกษากรณีประเทศอื่นๆเช่นประเทศที่ได้รับระดับในกลุ่ม Tier วัน ในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปีคศสองพันยี่สิบห้าของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการดำเนินงานของประเทศไทย สี่ ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์หรือสแกมเมอร์อย่างจริงจังเนื่องจากรัฐบาลได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะการป้องกันไม่ให้ประชาชนคนไทยถูกหลอกทำงานไปเป็นสแกมเมอร์ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวย้ำว่าตนเองได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบกำกับดูแลและติดตามการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ภายใต้กรอบระยะเวลาที่มีอยู่จะต้องทำทุกอย่างให้เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาขอให้กรรมการทุกท่านร่วมกันขับเคลื่อนทำงานไปด้วยกันเพื่อให้สัมฤทธิ์ผลตามข้อสั่งการของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภาทั้งเรื่องการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และการแก้ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาลเป็นวาระสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาปราบปรามอย่างจริงจังซึ่งพี่น้องประชาชนไม่ควรตกเป็นเครื่องมือหรือตกเป็นเหยื่อและไม่ควรนำประเด็นเรื่องการเมืองเข้ามาแทรกแซงในการทำหน้าที่ขอให้รัฐบาลช่วยกันสื่อสารเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศมหาอำนาจซึ่งมีบทบาทสำคัญด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นคำพูดที่ชอบใช้คำว่าจีนเทาซึ่งเป็นวลีภาษาที่ไม่ดีส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวทำให้ซบเซารวมถึงส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ไปยังประเทศจีนกระทบถึงภาคเศรษฐกิจร่วมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดำเนินการปราบปรามและเอาจริงจังกับเรื่องนี้และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณภายในพื้นที่และโดยรอบศาลาว่าการกลาโหมและลานภูทะเรศ ชุมชนแพ่งภูธร เขตพระนคร กรุงเทพมหานครโดยมีพลเอกธราพงษ์มะละคำ ปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองปลัดกระทรวงกลาโหม หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ข้าราชการในสังกัด ตลอดจนประชาชนจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งสองพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นมหาราชแห่งแผ่นดิน โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางรากฐานความเจริญก้าวหน้าทางสังคม เศรษฐกิจ และการปกครองของประเทศ ส่วนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงอุทิศพระวรกายด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี แห่งการครองราชย์ เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกรอย่างแท้จริงภายในกิจกรรมมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของทั้งสองพระองค์ บริเวณลานภูทะเรศ ชุมชนแพร่งภูธร โรงเรียนแต่ละพัฒศึกษา ชุมชนแพ่งนรา และบริเวณซุ้มประตูวังสัมพศาสตร์สุภกิจชุมชนแพ่งสัมพศาสตร์พร้อมทั้งการจัดกิจกรรมทำความสะอาดและการปรับปรุงภูมิทัศน์ การฝึกอบรมการป้องกันอัคคีภัย การปฏิบัติตนเมื่อเกิดอัคคีภัย และการสาธิตการใช้เครื่องดับเพลิง พร้อมอบรมการปฐมพยาบาลและการดูแลผู้สูงอายุ การมอบถังดับเพลิง การสำรวจระบบไฟฟ้าของครัวเรือน ในชุมชนและการสำรวจระบบประปาหัวแดง นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการแจกจ่ายข้าวสารสำหรับประชาชนในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ สำนักงานเขตพระนคร การไฟฟ้าเขตวัดเลียบ การประปาแม้นศรี บริษัทเครื่องดับเพลิงอิมพีเรียลจำกัด และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อประชาชนเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ข้าราชการทุกคนต่างมีความภาคภูมิใจ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจสืบสานพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ ด้วยการทำความดีเพื่อแผ่นดินสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอยึดมั่นในแนวทางแห่งความจงรักภักดี สืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานด้วยหัวใจแห่งความเสียสละ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชน และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ นายพิเชษฐ์ทองพันธ์ อธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการจัดหางานได้รับการประสานจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ให้ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงและรับเรื่องร้องทุกข์จากกลุ่มคนหางานจำนวนมาก ที่ถูกบุคคลหรือกลุ่มบุคคลแอบอ้าง เป็นตัวแทนของบริษัทรับจัดทำวีซ่า หลอกลวงว่าสามารถส่งไปทำงานเกษตรที่ประเทศแคนาดาและออสเตรเลียได้ จึงได้สั่งการให้กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน เข้าร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง และรับเรื่องร้องทุกข์คนหางานณกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ทันที จากการตรวจสอบพบว่ามีคนหางานจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ร้องทุกข์ว่าถูกกลุ่มบุคคลที่แอบอ้าง เป็นตัวแทนบริษัทรับจัดทำวีซ่าแห่งหนึ่ง ได้มีการโฆษณาชักชวนผ่านสื่อสังคมออนไลน์หลอกลวงว่า สามารถจัดส่งไปทำงานเกษตรในประเทศแคนาดาและออสเตรเลียได้ โดยบอกว่าจะได้รับค่าจ้างเดือนละ สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์แคนาดาต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนส่วนคนหางานต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าบริการและค่าใช้จ่าย เป็นเงินประมาณคนละ หกหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งคาดว่าความเสียหายเบื้องต้นกว่า สิบสอง ล้านบาท อย่างไรก็ตามหลังจากจ่ายเงินแล้ว คนหางานกลับไม่ได้รับการจัดส่งไปทำงานตามที่ตกลงไว้ และไม่สามารถติดต่อกับบริษัทตัวแทนดังกล่าวได้ และเมื่อเดินทางไปที่บริษัทพบว่าสำนักงานของบริษัทได้ปิดทำการ และมีการขนย้ายทรัพย์สินออกจากสถานที่ไปหมดแล้วนายพิเชษฐ์กล่าวว่ากรมการจัดหางานได้ประสานความร่วมมือกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เพื่อเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกลุ่มสายนายหน้าที่กระทำการหลอกลวงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและขอย้ำเตือนว่าก่อนตัดสินใจโอนเงินให้สายนายหน้าหรือผู้แทนบริษัทรายใดขอให้ตรวจสอบรายชื่อบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตให้ส่งคนไปทำงานต่างประเทศจากกรมการจัดหางานที่เว็บไซต์กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานเสียก่อนเพราะปัจจุบันสายนายหน้ามีกลวิธีสร้างความน่าเชื่อถือเพื่อหลอกลวงคนหางานหลายวิธีดังนั้นจึงขอให้ตรวจสอบก่อนไปจะได้ไม่เสียใจและไม่เสียเงินในภายหลังและขอประชาสัมพันธ์ให้แรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศให้ไปด้วยวิธีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ห้า วิธีได้แก่บริษัทจัดหางานจัดส่งกรมการจัดหางานจัดส่งเดินทางไปทำงานด้วยตนเองนายจ้างในประเทศไทยพาลูกน้องไปทำงานและนายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างของตนไปฝึกงานทั้งนี้หากคนหางานได้รับความเดือดร้อนจากการถูกสายหรือนายหน้าหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศสามารถขอรับคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สี่ เจ็ด เก้า สอง และโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด หก สาม หรือที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน และข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ นางสาวลลิดา เพิร์สวิวัฒนา รองโฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าการขยายผลการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน รัฐบาลได้เปิดให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอย่างเป็นทางการ โดยประชาชนสามารถใช้สิทธิ์รวมจ่ายผ่านระบบเดิมได้ทันที กลไกการทำงานจะดำเนินการผ่าน G-Wallet ซึ่งเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชัน Food Delivery ที่เข้าร่วมโครงการ โดย G-Wallet จะปรากฏเป็นหนึ่งในช่องทางการชำระเงิน ในระบบของแอป Delivery โดยอัตโนมัติ ทำให้ประชาชนสามารถเลือกใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้สะดวก ไม่ต้องสลับแอปหรือดำเนินการเพิ่มเติมรองโฆษกรัฐบาลระบุว่าการเชื่อม G-Wallet เข้ากับระบบของแพลตฟอร์ม Food Delivery จะช่วยให้ประชาชนใช้สิทธิ์ได้ทั้งในร้านค้าและการสั่งผ่าน Delivery ลดภาระค่าใช้จ่าย ในขณะเดียวกันยังเพิ่มกำลังซื้อและกระจายรายได้ให้ผู้ประกอบการอาหารร้านย่อยในทุกพื้นที่ รัฐบาลย้ำว่ามาตรการคนละครึ่งยังคงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับครัวเรือน การเปิดทางเลือกให้ใช้ผ่านบริการ Delivery จะช่วยขยายฐานผู้ใช้ไปยังครัวเรือนในเขตเมือง ผู้ที่ทำงานนอกบ้าน และประชาชนที่ไม่สะดวกเดินทางไปซื้อสินค้าเองและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสี่นาฬิการ่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ สาม เก้า สอง แปด สี่ สอง แปด แปด หก หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หก สาม เจ็ด ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 เก้า แปด หนึ่ง สี่
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ